ทุกคนมันฝรั่งที่ไปเก็บนะคะ เดี๋ยวจะ แบ่งใส่ถุงให้เจ้นะ อันนี้มันเป็นลูกใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นลูกเล็กนะคะ เดี๋ยวจะค้ากันค่ะทุกคน นี่นะคะ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว แบ่งๆกันไปกินก่อนนะคะ ให้ไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวหนัก <laughs> ประมาณคนละ2 โลอะไรอย่างงี้ หนักมาก ตอนนี้ก็จอดรถที่หยอกรถไฟนะคะ เพราะว่าที่จอดเยอะมาก ตรงใกล้ตลาดก็คือเต็มนะคะ เพราะว่าวันนี้คนมาแบบตลาดเยอะนะคะ ก็เลยจอดตรงนี้แล้วก็เดินไปนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย ร้อนมากทุกคน ใครมาเกาหลีช่วงนี้นะคะ ต้องเตรียมร่มมาด้วยนะคะ แดดอันร้อนแรงค่ะ โอ้แม่เจ้า วันนี้ก็พาทุกคนมาตลาดนัดมาสอกอีกแล้วนะคะ <laughs> เที่ยวบ่อยช่วงนี้นะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ พาแบบมาออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะพาเจเจเขาไปเก็บผักนะ ผักไทยที่ปลูกนะคะ จริงๆแม่ไม่ได้เด็ดมาเพราะว่าจะให้เจ้เขาเก็บไปกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยเก็บเฉพาะที่แม่กินเนาะ ก็เลย รถไฟนะคะ ทุกคนผักสดมากนะคะ แต่ว่าอยู่ที่รถไง
โอเคได้ได้ได้
ไม่ค่ะกับเกก็นั่ง
ผักเราไป
หน้าบ้านฉันก็ได้
เก็บผักไงเออ
<laughs> ผักบุ้งน่าซื้ออยู่
อืมเขาไอ้นี่ไงเขา
เดี๋ยวมาซื้อผักบุ้งเดี๋ยว
เวียดนามไง
อีเต้าไอ้แก้ว
โอเค
อุ้ยอุ้ยแกงไก่ ผัก ร้านเมื่อกี้เป็นร้านพี่เวียดนามเนาะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้
เขาขายผักแบบเหมือนผักบ้านเราด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อผักบุ้ง หมึก อุ้ยปลาไอ้นี่ปลาดาบ ปลาสดๆนะคะ แตงกวาผลไม้ค่ะอู้ผลไม้น่ากินมากพี่เปิ้ลเอาชอบมาร้านนี้ทุกคน 5,000 วอนนะคะ มีชุดเด็กด้วย เจ้เขาก็ซื้อให้ลูกแล้วนะคะ แต่ว่าผู้ชายลายดอกน่าจะไม่ work ชุดอันนี้ก็ 5,000 นะคะ ทุกคนดูเด้ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นสายเดี่ยว อันนี้น่ารักดี สีชมพู <laughs> เขาพูดเลย
แบบไหนซื้อแบบไหน
ชุดน่ารักมากเลย ชู อุ้ยสวยอู้ผ้าแบบดีอ่ะ 5,000 วอน 5,000 วอนน่ารักมาก ส่วน ไม่รู้ส่วนตัวชอบสีนี้แต่ไม่รู้ อะไร <laughs> ไม่ฉันใส่คอเชิ้ตไม่ไอ้นี่เจ ไม่ขึ้น ใส่คอเชิ้ตไม่ได้
ดูนี่ดิ
อุ้ยน่ารักพี่เปิ้ลอุ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูลูกคุณหนูมากใส่กับกระโปรง
ใส่กระโปรงก็ได้กางเกงก็ได้แก
กระโปรงสั้นอะสีดำ น่ารักอู้ดูดีผ้าเขาดีมากเลยนะมันเป็นแบบยี่ห้อไงเนาะ
เป็น
อุ้ย
อันนี้ได้อยู่แฟชั่นเยอะดีว่ะ
อันนี้มันก็แขนมันสวยนะแต่ว่าคอมันไอ้นี่ไปหน่อยคอเต่าแบบเนี้ย คอไม่สวย ทุกคนชุด 5,000 วอนค่ะ 5,000 วอนดูได้น่ารักเป็นผ้าแบบ ลินินนะคะ อูกิมจิ ชอบที่ใส่ถุงเขามากเลยดูดิ
น่ารักเนาะ มันได้แบบเต็มที่มากไม่ต้องให้มันหก
เจ๋งอะ
มันจะไม่หก
ได้เยอะอยู่นะ
ไม่หกอะไรเลยไม่รู้เอา10,000ก็พอไปซื้อไปกินไว้
โอ้ดูไก่ ไก่ตัวนี้มีผมด้วยอุ้ยไก่ดำก็มี อู้ไก่
ตัวละหมื่นเองอะ
ไม่ได้หรอก อุ้ย
เข้าไปที่ร้อง
น่ารัก
ไห้ ร้องไห้ตาย
อุ้ยน่ารักอุ้ยเป็ดก็มีนะ
เข้าไปจะร้องไห้ตายแล้ว
โอ้
ฮะ อุ้ยมากอะไรวะ
โคลีซู ชินาโซ
여름 야채 많아.
อุ้ยมีถั่วด้วย
ได้ด้วย
โอ้
여름 여기 와. 여름
สามมัด 5,000 นะมัด 2,000
여기 또 200원 100개. 나도 500원짜리 없어.
아, 그래요? 감사합니다.
언니 많아.
다음에 또 와요.
다음에 와, 언니. 알았어요.
ขอบคุณหนึ่ง
이거 하나, 이거 하나. 언니는 5,000원.
ซื้อไปให้ลูกคนละอันนะ จายเน่งเมียนนะคะ มากินบะหมี่เย็นนะคะ ไม่ไหวอากาศร้อนแรงมาก เยอะขนาดนี้กินหมดหรือเปล่า นี่นะคะเน่งเมียน ค่ะอร่อย เป็นไง ได้ไหม ไม่ต้องปรุงแล้วไง ถ้าที่อื่นเนี่ยต้องใส่น้ำส้มเพิ่มอะไรเพิ่ม เดี๋ยวเส้นเขาก็เล็กด้วย พี่เปิ้ลจัดการ นี่นะคะ อร่อยมาก ชอบเม็ดนี่เนี่ย จัดเนี่ยอร่อย มันหอมมากเลย เม็ดนั่นนี่นะคะ
แต่แล้วนะ
ของพี่เปิ้ลแบบยำนะคะ
มึงวางแค่นี้น่ากินมาก
เห็นไหม
เอาไหม
เอาสิ กินด้วยกันไง
ตัดแล้วตัดแบบสวย
กินหลายอย่างแท้ พาเจมากินเน่งเมียนนะคะ อร่อยมากทุกคน
ๆจริงๆก็อร่อยนะ อร่อย อร่อยเหมือนร้านแถวบ้านเลยร้านแถวบ้านที่มันมีหมูย่างให้ด้วยร้านนั้นอ่ะ
กินกับหมูย่างก็น่าจะฟิน
ฟินมาก อร่อยด้วยถูกด้วย
รอบหน้าไปกินร้านอย่าง
เซตเดียว
เท่าไหร่
เม็ดอันนี้อร่อยทุกคน จัด
เมื่อวานลูกฉัน
ตอนเย็นร้านเนี้ย มักกะลีที่ทำจัดๆนะ
อันนี้ก็อร่อย
ยัง อันนี้
เป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
พริกอร่อย จองพริก
พริก
มีสมน้อยให้ด้วยนะอู้3ชิ้นแน่ตอนแรกนึกว่า2
สมใครกินสมน้อยมาแคนมึงกินไหม
ไม่ขมกินเลย สุขภาพเจ๊
เจเปิ้ลกินปะ
เดี๋ยวฉันกินเองว่าฉันกินเหล้าเยอะ
เจเปิ้ลกินว่าสุขภาพไป
ฮะ
เดี๋ยวฉันกินเองฉันกินเหล้าเยอะ
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
น้ำมันจะแห้ง
ไม่แห้งหรอกเพราะว่าเครื่องมันเยอะ
อือหือ สมน้อยค่ะ
มึงเอาส่งเอา
นี่พี่เปิ้ล สมน้อยนะคะ ใหญ่มากนะ
ใหญ่ด้วย เผ็ดดีว่ะ
เอาอันเล็กๆให้ฉันก็พอ อันใดอันใหญ่
วันนี้ใหญ่เหมือนกันหมดเลย
ถ้าว่ามือจะ
ข้าวกันหมดเลย
มันก็สมราคาอยู่นะ ใหญ่ขนาดนี้
เขา เขาไอ้นี่เขาเข้าใจไอ้นี่ให้
เคยจะเลี้ยงได้ขนาดนี้แล้ว อืมพริกเผ็ด
ทุกคนนี้นะคะ ไข่บี้ถังหรือเนื้อวัวนั่นเอง
อันเนี้ยเหมือนใหญ่กระดูกใหญ่นะแต่ข้างในกระดูก
ตกโดนพริก
อันนี้เผ็ดไหมล่ะ
ตาสว่างดีจ้ะ
เผ็ดต้องลองก่อน
มองมองตาสว่างดีจ้ะ
ร้านนี้ก็คืออร่อยมากนะคะเนงเมียนเนาะ อิ่มจังตังอยู่ครบนะคะวันนี้เจ้เขาเลี้ยงเนาะทุกคน หน้าร้านเขาก็มีมาลอดด้วยนะคะนี่
มึงเราเก็บกินเลยได้ไหม
ได้ นี่นะคะ
มีแซ่บไหม
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย เขาคงไม่กินหรอกเดี๋ยวก็ปล่อยร่วง
ไม่มีแมลง
ดูดีๆนะ
หวานเจี๊ยบเลยอะ
นี่นะคะ อันเนี้ยต้นเนี้ยมันคล้ายๆต้นอะไรผักเพลเนาะแต่ว่ามันไม่
ผักเพลแต่ไม่ใช่นะ
มันเป็นหญ้าทุกคนดูดิเหมือนมาก ผัวยังบอกเลยที่ฉันปลูกผักแพรวนะมันนี่มันไม่ใช่หญ้าหรอก นึกว่าหญ้า
ได้ยังมีเวลา
เก็บผักจ้า มาตอนเที่ยง มาตอนเที่ยงทุกทีนะคะ ดูมะเขือเทศเขา ของเรายังไม่สุกต้นนู้นยังไม่แก่เนี่ย ต้น
นี่แต่ใบมันกินได้ไง
ใบกินได้แต่มันจะไม่ค่อยโตเหมือนเมื่อก่อนเรา
เฮ้ยแล้วใบมันก็นิ่งด้วยนะ
มาช่วยเก็บ ช่วยเจ๊เก็บก่อน ต้นนี้ยังแบบกินได้อยู่มันไม่แก่ ดูดีทุกคน นี่ทุกคนโอ้โหต้นเดียวก็คือ เยอะมากนะคะ ดอกออกแล้วไงพร้อมปลูกอีกรอบ
เออพร้อมปลูกแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ยจริงๆฉันว่าเก็บเมล็ดมันไว้ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เมล็ดมันนะ
เป็นผักชีฝรั่งหรือเปล่า
สวนแบบตายค่ะ
ใช่ ฉันปลูกอยู่ต้นเดียวนั่นแหละ
อุ้ยนี่ไงมึงใบมันกินได้แล้วเนี่ย
อะไร
ผักชีฝรั่งจริง
เอาใส่ตำไอ้นี่เนาะ
ตำส้มตำใส่หอมหอมใบสองใบก็หอมแล้ว
เอาไปใส่แบบ
โอ้สาว
ยำอะไร เด็ดไปเลยเดี๋ยวมันก็งอกอีก
อุ้ย เฮ้ยแต่มันไม่
ใส่ไปในนี้เลยเด้อ
ใส่ไปเลย
สองใบพอวะ
หอมไหม
<laughs> เอาไปอีก เดี๋ยวมันก็งอกอีก
มึงน้อยนี่ดิ
รู้สึกว่าเด็ดพัง
กูไปเก็บใบนั่นดีกว่ามันจะอร่อย
อันนี้ก็อร่อยนะ ดอกออกแล้วเดี๋ยวเอาเมล็ดมันไว้
เนี่ยก็อร่อยผักช้ำ
ทุกคน พริกไทยออกแล้วนะคะพริกชี้ฟ้า
มึง อีเปิ้ลทำไงรู้ป่ะ ดึงอย่างเงี้ยมึงไม่กลัวแบบอีห่ามึงฉีกให้มันตามแนวมันก็จะหลุดออกมามันไม่
พริกชี้ฟ้าออกแล้ว อันนี้พริกพ่อบ้านดกมาก
งอแงหรอก
พริกพ่อบ้านดกมากดู
มันไม่งอแงใส่มึงหรอกมึงเชื่อกูเถอะ
ยังจะเก็บเอาอีกเหรอ
โอ้ยพริกพ่อบ้านคือดก
อุ้ย
ชีวิตน่ารัก
โลดอะ
ไปอันที่มันลูกใหญ่ๆอ่ะ
เด็ดมาเพื่อด้วยเอาลูกใหญ่ๆ
เออเอาไปจิ้มนี่กินได้
มันถูกไง
นี่ทุกคน มะเขือเทศสุกอยู่2 ลูกจ้ะ
จ้ะ ใครจะเอากรรไกรจ้ะ มะเขือเทศแดงแล้วนะ มองมึงจะเอากรรไกรเหรอแล้วใครจะเอา
ชิม มันสุกอยู่2 ลูกเราก็จะชิม
ไป
นี่
ร้อน
มันมีไม่เยอะ
ผัดเอาพรุ่งนี้
ฝนมันน่าจะไม่ตกมันก็เลยแบบไม่สวย
มือมันกำลังออกอยู่นั้นมึงนี่ไง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกเดี๋ยวมันก็โตแล้ว
นู่นกำลังจะโตข้างในมันก็โตอันนั้นก็จะโต แต่อันนี้ด่วนดิ
โทรศัพท์จ้ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs>
นี่
อ๋อเก็บไปเลย
แค่นี้เราพอแล้วผ้าผักรวม
เอาไปผัดผัก
อะไร
ส่วนเตา
ช้อนเตาอ่อนกรอบนี่นะ
มันข้าวโพดดิ
เอาอันใหญ่ๆเนี่ยนี่ก็ใหญ่นี่
เหรอเออมองไม่เห็น
นี่ไงยอดมันเอาไปผัดอ่ะยอด
แล้วไอ้ที่เนี่ยที่มันมีเม็ดเม็ดนะมันก็แก่แล้วเจ๊
อืม เหรอ
นี่ไง เด็ดไป
ตัวลันเตาก็ไป
นี่ไงยอดเยอะมาละเจ๊
นี่ไงเออพูดผิดมะระหรือฟักแมว นี่เออมะระ
พอแล้วแค่นี้แหละพอแล้วมันผัด
อืม
อุ้ยมันน่า
ได้
ดึงเลย
ดึงเลยแม่
โอ้โห
ดึง
เรื่องนี้นะ
มันแก่หมดแล้วดึงไปเลยทั้งราก
โอ้ยรากกับโคน ถอนรากถอนโคน
หุยนี่โหระพา
เนี่ย เอออันนี้แบบหวานนะเจ๊ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาปลูกอยู่พริก เดี๋ยวชวนผัวมาตอนเย็น ดึงแบบนี้เลยรากมัน
มากับผัวมาตอนเย็นมากับพี่มาตอนบ่ายนะ
<laughs> เอาก็เจ๊จะรีบกลับเนาะดึงไปเลยดึงให้หมด แบ่งกัน
ได้
กลิ่นหอมมากเลย
หอมห่วยห่วยอยู่สู
จะมาไอ้นี่ใหม่อะเหรอ
เดี๋ยวมาหว่านใหม่ เดี๋ยวจะเอาไปแกงฟักไงซื้อฟักมานะ
มึงผักตังก็มีว่ะท่านว่ะ
มึงจะเอาให้มันหมดทุกอย่างเลยไม่ได้นะมันร้อนนะไป
กลิ่นหอมมาก
หอมห่วยห่วยบักแตงกับบ่เอาไปให้กู
<laughs> กินให้ทันแล้วกันนะ
ตัดบ้าเพื่อกูด้วย ว่าไปเก็บ
<laughs> กับ
ตัดนะ
เออแบ่งกัน
แตงโมน้อยยังมีอยู่เด็ด
เดี๋ยวฉันอยากกินผัดกะเพราฉันก็มาเด็ดเอง
ว่าจะเอา
เหลือไว้ให้เจ้แหละมากิน <laughs> เด็ดไปเลยเออนั่น ดอกกำลังออกหอมๆเลยอ่ะ ทั้งเขียวทั้งแดงจ้า
เราจะไปตัดให้มันถึงโคนนะ
นนสีเขียว
ขะเขียวด้วยเหรอ
เออค่ะ
ที่บ้านฉันเรียกกะเพราขาวนะ กะเพราแดงกะเพราขาวทั้งที่มันเป็นสีเขียวทำไมไม่เรียกสีเขียวอ่ะ
<laughs>
ทำไมถึงเรียกกะเพราไอ้นี่อ่ะ
ไม่รู้ ตัดไปแบ่งกันคนละนิดสองสามยอดมันก็หอมแล้วไง มัดหนึ่งก็ได้1,000 วอนแล้วนะ
เออ1,000 วอนนะจ๊ะ
นั่นอีกงานหนึ่ง
ไหน
ตรงนั้นอะ
นี่เหรอ
เออ
โอ้ยฮอน ฮะ
รวบไปเลยตัดไปเลยเดี๋ยวฝนตกมันงอกอีก เดี๋ยวรอบหน้าเอาไปให้พี่ตา
เออ
แบ่งกัน ว่าจะเอาคำจ่าไปให้แก
ถ้ายิ่งตัดมันจะยิ่งออกอะเนาะ พี่เปิ้ลมันรู้แก้วนะเห็นไหม มันจะกินนะแต่มันไม่มาตัด
<laughs> มันร้อน
มันนิสัยไม่ดี
<laughs>
มันไปหลบในร่มแล้วนะ
ตัดไปเลย
โอ้โหแต่ถ้าไม่ตัดมันจะแก่นะเห็นไหม
ตัดไปเลย
แต่เอาจริงๆนี่ถ้าเราทำอะไรนะมันก็ได้แล้วนะ
เดี๋ยวฝนตกงอกมาอีก ไม่ทันนะแม่
กินไม่ทันนะเนี่ย
เจรวบเลย <laughs> รวบแล้วก็ตัดมันรวบผม
นี่ก็ร้อนใช่ไหม นี่ก็ร้อนใช่ไหม
<laughs> ร้อนไม่ไหวแล้ว รวบ
คนตัดก็พิลีพิไล
เอา
พิลีพิไลเหลือเกิน โอ้ย เออจ้า
<laughs>
อีห่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะจ๊ะ
แล้วขอยอดผัก อุ้ยต้องกินแกงเห็ดแล้วไหมอ่ะขอนิดนึงนะ <laughs> หากันเถอะ แกงเห็ดรวมเจ้ ใส่บักอึด้วย ใส่อะไรนะ เอโหบักอ่ะ 빨리 이것밖에 없어. 누나 먹어. 먹어봐. 맛있어? 맛있어?
อืม
엄마 아 한번 먹. <laughs> 맛있다. อร่อย อร่อย อร่อยไหมครับ
เอาข้าง
อันนี้อะไร
เอาหมก
เก่งจังเลย <laughs> วันนี้พาเด็กๆมากินแฮมเบอร์เกอร์อุ้ยมีหน้าใหม่ด้วยนะคะโอ้이거까지
이거 뭐 사과까지?
เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบอุ้ยมีรูปหมีน่ารักมากเลยแมคโดนัลด์ที่เกาหลีเขาจะเรียกว่าแมคโดนัลด์นะคะ <laughs> ไม่ใช่แมคโดนัลด์
에이.
ว้า치킨도 미네 아
매장.
매장 먹어야지.
어떤 거? 뭐 어떻게 했어? 먹었어?
여기 먹어야 안 맞아?
애기 불고기 버거.
아니, 맞아.
이거 맞나?
어, 맞아. 가격 올렸네.
두 개야?
<laughs> 뭘 가져왔나? 두 개? 두 개 가져왔지.
왜 어디서 혼자 먹어?
저 이거 제일 궁금한데?
소주 맛있어, 소주?
아빠도 하나 줘봐야지, 강주. 아빠 안 줘? 감자찌개? 아.
너 콜라 먹잖아, 소주.
네가 왜 그거 먹어, 서준? 너는 콜라 먹는다며.
<laughs>
강준이.
이게 뭐야?
커피.
누나도 이거 먹어도 돼? 응. 아빠 커피 좋아하잖아. 이거 먹어.
누나 거.
이거 다 똑같으니까 오빠 거.
이건 애들 거, 서준이 거.
이거 써주는 거. 이거 내 거. ของแม่กินแรปอีกแล้วนะคะ แรปมาใหม่
뭐야?
안 떨어진 게.
이거 고기 안 들어가서 나 계속 준 거야.
괜찮아. 같이 먹어, 그냥.
이거.
맛있어? <laughs>
혀 좀만 대봐. 입 좀만.
케첩 맛있는데?
예. 형아도 찍어 먹는.
야, 햄버거 안 돼.
<laughs> 다 케첩 엄청 좋아. 그냥 소스만 먹어 이거. <laughs> ดูวิธีกินเด็กเกาหลีนะคะ จะเอาอันนี้ยัดเข้าไปในแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
먹어, 먹어봐.
감자튀김 같이 먹을
먹어.
나 안 먹어.
알았어, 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 알았어. 알았어, 빨리 먹어.
ลองกินแรปนะคะ
일단 먹었나?
แรปเนื้อนะคะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่เลย ยังไม่เคยกินปกติกินแต่ แรปกุ้งอะไรอย่างงี้เนาะ ชิมก่อน
어, 먹어, 먹 어, 먹어. 아직도 있어.
อร่อย
나 이젠 너 없인 안 될 것 같아. 밤에 잠도 안 오고 머릿속엔 온통 너 생각으로 가득해서 보고 싶은데 너무 늦었나. 네 꿈에라도 가고 싶어. 혹시나 너도 지금 나와 같이 잠 못 들고 있다면 전화 걸어도 될까? 네 맘을 듣고 싶어. 이젠 더 이상 참지 않을래. 사랑한다고 말해볼까?